สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็ จะมานำเสนอ มาเลวันพุธนะครับ มาเลวันพุธนะครับของวันที่ นะครับ มาเลวันพุธนะของวันที่ 21 นะครับ มิถุนายน 2566 นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ไม่ใช่ทุกวันนะลืมไป <laughs> มาเลนะครับจะมีเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันพุธนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์วันพุธนะก็เวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวัน พุธและก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับ ครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รู้ลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ มาชมกันเลยนะ ได้ไวๆวันที่ 21 นะครับมิถุนายน 2566 มาเลวันพุธนะครับ เด่นนะครับให้เลือกนะ 3 4 นะครับกับ 8 9 นะครับ ขอเลือกที่ 89 แล้วกันนะครับ89 นะ ส่วนใครชอบ 3 4 ก็จัดไปนะ อาจารย์อาจจะเลือกผิดก็ได้อาจจะมา 3 4 ก็ได้หรืออาจจะมา 8 9 ก็ได้แต่ชอบ 8 9 นะครับ 18 28 38 48 58 นะครับ 19 29 39 49 59 นะครับไปกลับด้วยนะ ไปกลับบนล่างส่วนตัววินก็ 1 2 3 4 7 8 9 นะครับตัววินนะ ก็ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับเอามาดูใกล้ๆหน่อยมองเห็นไหม อันนี้มันใหญ่ที่สุดแล้วนะ ขยายนะครับ 8 9 นี่นะครับใครชอบ8กับ9ก็จัดไปนะครับใครชอบ3กับ4ก็จัดไปนะครับ ตามนี้นะครับแต่ขอฟันธงที่8นะครับกับ9นะตามนี้นะครับ มาเลวันพุธนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ไม่เจ็บไม่จนนะครับ 6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็น6 โมงเย็นของ 6 โมงเย็น 6:35 นาทีราวๆนี้แหละ ก็จะทราบผลละได้ในคิดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปกลับประเทศไทยก่อนนะ มาเที่ยวที่มาเลแล้วก็ต้องกลับประเทศไทย โชคดีซื้อตั๋วไปกลับแล้วเรียบร้อยแล้วไม่งั้นได้นอนที่มาเลเซียแน่ๆ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ